สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามีกิจกรรมโดยบังเอิญบังเอิญน่ะ รู้สึก เอ่อ นึกถึงอาชีพในอดีตเลยค่ะ ป้าเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เด็กสองคนนี่น่ารักมากอ่ะ ป้าเห็นแล้วนึกถึงเด็กๆ ที่เคยเป็นลูกศิษย์ป้าทุนดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าทุนดีจะมาถ่ายรูป ริมแม่น้ำแม่กลองอ่ะ แต่มาเจอนักเรียนสองคนนะ ป้ากะจะเอาเรื่องซะหน่อยว่าทำไมหนีเรียนมา แต่จริงๆแล้ววันนี้เขามีกิจกรรมพิเศษสอบเสร็จใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เลยให้กลับบ้านก่อน
ใช่ครับ
เลยรอดตายไป <laughs> อ้าวถ่ายรูปให้ป้า บรรยายไปด้วย ตรงนี้คือ
อ่า
ช่วยกันลูก
คืออะไรวะ
ฮะ
ตลาดน้ำข่วยกีครับ
ตลาดน้ำโคยกี้อืมโคยกี้นะ
ครับ
พูดให้มันซัดซัด
ข่วยกี
โคย
โคยกี้
ข่วย
เออ ไม่ใช่คอวยอนะ
ครับ
โคยสระโอ แล้วนี่คือริมแม่น้ำชื่อว่า
อ่ะ
แม่น้ำอะไร
ริมแม่น้ำแม่กลองอะ
แม่กลองมีลอลิงด้วย แม่น้ำแม่กลอง ไหลมาจากจังหวัด ตายตายตกสังคมแน่ ไหลมาจากจังหวัด
อยุธยา
จังหวัดอะไรลูก
จังหวัดอะไรเพื่อน
สมุทรสงครามแล้ว
สมุทรสงครามมันอยู่ทางนู้นสิ
เด็กตอบว่าแม่น้ำแม่กลองไหลมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
ไหลมาจากจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ไปลงปากอ่าวที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ทำให้คนแก่ฟั่นเฟือนไปเลยค่ะ
พูดเกือบถูกแน่แต่กลับจังหวัดกันสินี่
เอ๊ะ หรือว่าเด็กจะมามองตอนแปดโมงเช้าอ่ะ
อ้าว ถ่ายรูปให้ป้าสวยๆถ่ายตามมา
น้ำจะไหลกลับจากสมุทรสงครามขึ้น
ฝั่งนู้นเป็น
ฝั่งนู้นเป็นค่ายทหาร
มาทางอำเภอเมือง
ค่ายทหาร อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะอ่าแล้ว
นักเอ่อเจ็ดเสมียน โพธารามบ้านโป่งกาญจนบุรี
เคยมาเที่ยวแถวนี้ไหม
เคยมาครับ
ตรงนั้นเป็นอะไรสีฟ้าฟ้า
ตรงตรงแทงน้ำนะ
แท้งน้ำอ่ะ เป็นอะไร
เสร็จแล้วปุ๊บ
น่าจะเป็น เอ่อ ที่สำหรับดูดน้ำของประปาเทศบาลเมืองราชบุรีนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปทำให้สะอาด แล้วก็ใช้ทั่วอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ย ของเทศบาลเมืองราชบุรี ใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่ครับ
และนู่นเป็นอะไร ถ่ายขึ้นมา ถ่ายให้ติดป้ายด้วย อันนั้นคือ
รูปปั้นครับ
รูปปั้นอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
รูปปั้นอันนี้เขาเรียกว่าเด็กดิน มีความเป็นมาคือจังหวัดราชบุรีเนี่ย สินค้าออกคืออะไร
โอ่งมังกรครับ
โอ่งมังกรทำมาจาก
ดินครับ
ดินเหนียวครับ
ดิน เพราะฉะนั้นดินเนี่ยกับคนจังหวัดราชบุรีเนี่ยถือว่ามีความผูกพันกัน เขาก็เลยปั้นเด็กดินเนี่ยเพื่อสะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ของจังหวัดราชบุรีว่าเราอ่ะมีสิ่งที่เป็นความสำคัญของจังหวัดอีกอย่างหนึ่ง ก็คือสินค้าออกที่ปั้นโดยคน นะคะ เป็นชาวจีนน่ะ เท่าที่ป้าจำได้สองตระกูลใหญ่ๆนะคะ เขาก็เลยปั้นเด็กดินขึ้นมา สะท้อนความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดราชบุรี นะจำไว้นะ เดี๋ยวป้าจะไปออกข้อสอบ จะตอบได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้
ได้ไหมลูกธีรวิทย์
น่าจะได้ครับ
ได้นะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ปิดก่อน สารนักเรียนสองคนนี้จังเลยอ่ะ ป้าทุนดีมาเจอแล้วก็จับไว้เป็นเฉลย ให้เขาถ่ายคลิปให้ อ้าว หันไปข้างหลังระวังตกน้ำนะ ชี้ไปที่สะพาน สะพานนั้นชื่ออะไรคะ
คือว่าอะไร
ใต้แน่ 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 สะพานอะไร อ่าไม่เป็นไรกลับมาใหม่ ชี้ไปที่ด้านนู้น สะพานอะไรคะ ด้านนู้นสะพานอะไร
ครูเคยบอกอยู่แต่
ครูเคยบอกอยู่แต่หนู
ลืมแล้ว
หนูลืมโอเคมีเหตุผล <laughs> ป้าทุนดีขำจังเลยอ่ะ นานๆได้มาเจอนักเรียนที่น่ารัก
ครับ
นี่ เขาพายเรือมาทำไม
หาปลา
พอหาปลาครับ
แล้วได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้
เคยได้ไหม หนูเคยคุยเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
แม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะคะ เป็นแม่น้ำที่มีปลาชนิดหนึ่ง ซึ่งแม่น้ำอื่นไม่มีปลานั้นชื่อ
ปลายี่สกครับ
พูดใหม่สิครับ
ปลายี่สกครับ
เก่งที่สุดเลย คำขวัญของเมืองราชบุรีว่าไง
อ่าคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
อ่า
อะไรนะ
เมือง
เมืองโอ่งมังกร
เมืองโอ่งมังกร
วัดขนองหนัง
ต่อไป
วัดค่ะ
ใหญ่
วัดอะไรนะ
วัดขนองหนังใหญ่
วัดขนอง
ขนอนลูกนอนหนู
วัดขนอนหนังใหญ่
อ่า
ตื่นใจทำงาม
อ่า
จำได้แล้ว
ตลาด
น้ำ
น้ำดำเนิน
เพลิน
เพลิน เมืองเขาพา
เพลินค้างคาว
ร้อยล้าน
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 ย่าน
ย่านยี่ตกปลาดี
ปลาดี
วงดนตรีทูเดย์ เอ้ย ไม่ใช่ วงดนตรีทูเดย์นั่นของป้า เรียนสองคนเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ ป้าทุนดีวานให้ทำอะไรนะก็ทำหมดเลย เก่งมากเลย เด็กเทศบาลหนึ่ง วัดสัตนาถปริวัตินะ อ้าว action เลยสิ อย่ายืนเป็น ปูนปั้นอ่ะ action ให้มันเท่ๆหน่อยเร็ว เร็ว action ให้มันเท่ๆหน่อย ได้แค่นี้นะ หล่อที่สุดแล้วนะ <laughs> ถ่ายให้ติดหัวด้วย ให้ติดขาป้าด้วย
ติดไม่มี
ติดหัวไหม
ติดครับ
ติดครับ
ติดไหม
ติดครับ
ติดครับ
ติดขาป้าไหม
ติดครับ
ติด
โชคดี ขอบคุณค่ะ ปิด ตอนนี้ป้าทุนดีชวนนักเรียนสองคนนะคะ มายืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ เมื่อกี้ป้าถามว่าหนูรู้จักไหม ตรงนี้อะไร เขาบอกว่าไม่รู้จัก ป้าเดินต่อไป วันนี้โชคดีจังเลย ปรากฏว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีปิดค่ะ ปิด เป็นอาคารสีชมพูหวานเชียวนะคะ สมัยป้าเด็กๆ ตรงนี้เป็นศาลากลางจังหวัด คงต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งละ เดี๋ยวจะนัดเด็กสองคนนี้มาถ่ายใหม่ เจอเด็กขี้ลืมอ่ะ <laughs> บอกว่าให้จดชื่อช่องก็ลืม คราวนี้ป้าจะบอกชื่อจริงนามสกุลจริงอ่ะให้จดไป จดไปชิงโชค
จะถึงบ้าแล้วอะเข้าใจแล้ว
อ่าใจเย็นใจเย็น อ่าเดี๋ยวป้าบอกชื่อนะ
ป้าขอชื่นชมนะคะเด็ก สองคนเนี่ยค่ะเป็นเด็ก โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ อย่างน้อยๆเขาก็มีอัธยาศัยไมตรีกับคนแก่ค่ะ จูงป้า ขึ้นแพลงแพนะที่ทางเดินเนี่ยมันค่อนข้างจะสไลด์อ่ะ ป้าก็กลัวกลัวจะล้มค่ะเด็กก็ให้ความมั่นใจนะ จับป้าจูงป้าขึ้นมาอย่างปลอดภัยค่ะป้ารู้สึกขอบคุณเด็กสองคนนี้มากบางช่วงบางตอนป้าก็สงสารน่ะเหมือนจับเขามาเป็น <laughs> ตัวประกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่ป้าชื่นชมค่ะเด็กมีน้ำใจอ่ะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็คงสอนมาดีนะครูบาอาจารย์ก็อบรมมาดี เด็กน่ารักมากๆเลยค่ะป้าคิดว่าคราวหน้าจะติดต่อประสานงานกับทางโรงเรียน ให้เด็กสองคนนี้มามีส่วนร่วม เอ่อเป็นพิธีกรร่วมกับป้าทุนดีนะคะคำถามบางอย่างอ่ะป้าถามโดยที่เขาตกอกตกใจอ่ะตอบผิดผิดถูกถูกป้าก็ขำมากเลยค่ะอย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะกดติดตามกดไลค์แชร์ให้ป้าทุนดีด้วยนะกดกระดิ่งกิ้งก่องให้ มาเตือนท่านทุกคลิปของป้าด้วยค่ะ ป้าทำเพื่อสังคมไม่ได้หวังประโยชน์ใดๆค่ะ ทำให้เพลิดเพลิน ห่างเหินจากการเป็นอัลไซเมอร์ขอบคุณมากๆค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า